ได้ดีนะ ลงไหม เนี่ยมัน ปึ๊บปึ๊บเนี่ย น่ะ หน้าเดิมละ
โอ้โอ้ โอ้เจ็บ โอ้เจ็บเจ็บ โอ้ โอ้เจ็บเจ็บ โอ้เบาเบาเบา
อืม
โอ้ โอ้ โอ้เบา
อืม
โอ้
ลงไหม
มันเจ็บ
ก็นั่นไง
ลง เอา
ก็เจ็บไง
เอานวดธรรมดาก็ได้
ทนไม่ได้ไง
โอ้
อันนี้ยังไม่ออกแรงเท่าไหร่นะ
โอ้ไม่เอาแล้วเจ็บ
ลงไหมล่ะจากเดิม มันลงไง
โอ้เบาๆเจ็บ
แค่รูปยังไงเจ็บ
โอ้เจ็บ โอ้ โอ้
ขั้นใจ1 2 3ขั้นใจนะ
โอ้ โอ้โอ้ โอ้
อย่างงอดิ
โอ้ โอ้เบาๆ โอ้โอ้ โอ้ วิชาอะไรวะเนี่ย
เห็นไหมลงตั้งเยอะ
วิชาอะไร โอ้โห โอ้
นั้นไม่ออกมันไม่ลงหรอก
โอ้โอ้
มันบวมไง
แดงเถือกเลยพี่
แดงที่ไหน
แดงจึงเลยเนี่ย
เมื่อกี้มันแดงมากกว่านี้อีก
เนาะ
มันบวมลงตั้งเยอะนะ
ขนาดเสียบแน่ๆเลยผมว่า นะ
ใช่
น่าเสียบอ่ะ
อืม ใช่ อืม อืมเนี่ยเห็นไหมมันขึ้นเนี่ย เห็นเส้นไหม
เป็นไงบ้าง
เนี่ยพออย่างเงี้ยนะเห็นไหมเส้นขึ้นเนี่ย มันเป็นลมนะ
เออเออเออเดี๋ยวดีดีดี
อืม
อันนี้ดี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 
เนี่ยลมอ่ะลมติด
ดีเลย เออ
อืม
เออ
ลมติด
เออ โอ้
อืม อืม
หลายอาจารย์หลายวิชา หลายหมอ แต่ละหมอม้วนไม่เหมือนกันสักกับหมอ หมอตู่ครับตอนนี้หมอตู่
ใช่
หมอตู่นครศรีธรรมราชครับพี่น้อง โอ้ หมอตู่โอ้จะไปเปิดร้านนวดอยู่ที่นครศรีธรรมราชนะครับพี่น้องโอ้เออ <coughs> โอ้ โอ้ดู นะครับจะนวด ครั้งต่อไปคงต้องบินไปนวดที่ นครศรีธรรมราชนะครับหรือไม่ก็จ้างหมอตู่มานวดที่กรุงเทพนะ โอ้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 
อืม เอาลองนี่ดูดิ ลองได้ยัง
โอ
ไม่บวม้แล้วนะ
โอ้ดีขึ้นเลย
อืม
<coughs>
นะ มันไม่บวมเหมือนทีแรกแล้วทำไมไม่ถ่ายไว้ตั้งแต่ตอนแรก
โอ้ โอ้ โอ้
นะ ทำไมไม่ถ่ายตั้งแต่ตอนแรก
ตอนไหน
ว่ามันบวมขนาดไหนตอนที่เปิดให้ดูครั้งแรกอะ ตอนเปิดเท้าให้ดูครั้งแรกมันบวมขนาดไหน
ก็
อันนี้มันดีขึ้นแล้วเนี่ย ย่างเต็มไหมย่างเต็มฝ่าเท้าไหม โอเคไหม ผมเดินดู ถอด
ตกต่ำตกสูงอยู่พี่ตอนเนี้ย
นี่สิ ก็มันนี่มันต่ำสูงไงนี่มันต่ำไอ้นี่มันใส่รองเท้าอยู่อ่ะมันมีความสูงโอ้โหย
<coughs>
ถอดเหรอ ตาย
ก็อยากให้เดินให้ถอดน้องเดฟเดี๋ยว <laughs> ที่จะถอดเชือกก่อน โอ้ย
ถอดไงวะ ถอดไงวะ
เนี่ย ทำมันถอดไม่ได้ถอดยังไงวะแต่ยังไงวะ ถอดยังไงวะ ถอดยังไงวะ
ก็ใช่ไงไม่ถอดยังไงวะ ไม่เคยถอด
บอกให้หาคนดูแล
อ่ะ
จะได้รู้
ถอด
เอา ให้เดินใช่ไหม
อ่ะ
โอ้
เดี๋ยวนี้มันยุบไปเห็นไหมยุบมากเลยอ่ะ
เนาะ
ยุบมากเลยเห็นไหม
เท่าไหร่ ช่างใหญ่ไปซื้อรองเท้า Nike Zoom X รุ่นบอสตันนะ ไปซื้อ เบอร์ 10 ครึ่ง มันบีบ แล้วขาบวมนะ ช่างใหญ่ ไปฝังเข็มมา3 รอบ ประคบ ร้อนด้วยลูกประคบ3 ลูกนะร้อนๆ จี้ไปจี้มานะครับ ก็ คุณหมอที่ฝังเข็มมาบอกว่าอย่าไปเดินบนกระเบื้องเย็นๆนะบอกมันไม่ชอบเย็น มันจะหายช้า ให้ ใส่รองเท้านะ ตอนนี้ช่างใหญ่ก็หัดเดินเหมือนเด็ก แล้วนี่อายุมากแล้วเนี่ย45แล้วแก่แล้ว
หายแล้วไม่บวมเลยเห็นไหม
ก็ หมอตู่นะบอกว่า ลงคาถาอาคมเรียบร้อยแล้ว นะครับลงคาถาอาคมแล้ว
ไม่บวมแล้ว
มันแดงอ่ะ
มันแดงนะไม่บวม
ถ้าดูใกล้ๆมันแดงมันแดงบวมเลยเนี่ย
ที่มันบวมมาก
นะครับไปฝังเข็มกับนะครับอาจารย์ลี่นะเขาปัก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  ปัก เจ็บปี๊บเหมือนไฟช็อตฝ่าเท้าเลย นะครับ ก็ ล่าสุดนะไปหา คลินิกธนพัฒน์คลินิกนะอยู่ สายไหม 54/1 นะฝังเข็มอีกปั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 ก4 เข็ม ก็ดีขึ้นมาหน่อย มาเจอนะครับหมอตู่อีก หมอตู่แห่งสำนักเขาเหลียงซาง จะ <laughs> ไปเปิดร้านตัดผมชายแล้วก็เปิดร้านนวดที่ จังหวัดนครศรีธรรมราชด้วยนะครับก็ รอใช้บริการได้เดี๋ยวจะไปอยู่ตรงไหนเดี๋ยวจะช่างใหญ่จะ เอามาประชาสัมพันธ์ให้ชมนะวันนี้ขอบคุณ ช่างตู่ ที่กำลังจะหลับอายขี้อายนะลูกศิษย์ช่างใหญ่แต่ละคนเนี่ย ไม่กล้าถามขี้อายขี้กลัว ต้องยุยงส่งเสริมให้ตัดผมให้ได้ นะครับอาจารย์ใหญ่ก็ปวดขาก็ต้องนั่งสอน วันเสาร์ที่ผ่านมา ให้อาจารย์วิทย์แห่ง สำนัก บางใหญ่ซิตี้ ขับรถพาลูกศิษย์ลูกหาไปตัดผมชาวบ้านได้ไปกี่หัวพี่ประวัน
สี่หัว
ไม่ใช่ทั้งหมดอ่ะ
อ๋อ24หัวค่ะ
24 หัวตัดส่วนตัวได้4 หัว อาจารย์วิทย์5 หัว ไม่รู้กี่หัว ก็ได้ happy กันทุกคนนะได้กินข้าววัดอีกขอบคุณพี่น้องประชาชนที่ อยู่วัดหนองใหญ่และใกล้เคียงขอบคุณ กราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูปทุกองค์ที่วัดหนองใหญ่ เรามีกฐิน สร้างกุฏิวัดหนองใหญ่ด้วยนะครับกอง 1,000 บาทช่างใหญ่มาตั้งในร้านได้ 400-500 แล้ว ได้เท่าไหร่ก็ไปถวายนะ วันนี้ลาไปก่อนครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมฝากไลค์แชร์ด้วยไป See you again tomorrow เอา
กั้นหายใจนะหนึ่งสองสาม
โอ้ โอ้ มันสำนักไหนมาเนี่ย
เออเขายืดเส้นไง
โอ้ ยืดเส้นเหรอ
อืม
โอ
ยืดปะล่ะ
้
บอกว่าลงปะล่ะ
โอ้ย ดีพี่
นะ
ดี
เออ
โอ้ โอ้เจ็บเบาๆ
ก็ยืดเส้นให้ไง
โอ้โห โอ้โหเบาโอ้เบาเจ็บเจ็บเจ็บ
ก็เอาเส้นพวกนี้ที่ตึงๆนั่นแหละ
โอ้
คลายให้หมดแล้ว
โอ้เบาเบาเบาเจ็บ โอ้เบา
อย่าทิ้งทั้งตัว
โอ้ โอ้ทิ้งทั้งตัว แค่นิ้วพี่ก็แย่อยู่แล้วพี่อย่าถึงนิ้วทิ้งทั้งตัวเลย โอ้
นี่เบาๆนะเนี่ย
โอ้ พี่โอ้เบาโอ้
ไม่ได้แรงเลยเนาะ
โอ้ โอ้
บางคนเขาจิ้ม
โอ้
ไงหัวคลอนเลยเนี่ยเบรกนี่นวดดิ
พี่ อย่าบ้าจี้มากพี่
ไม่ใช่เนี่ยไปนวดในตรง
ไม่ใช่ผมอ่ะอย่าบ้าจี้มาก
ฝั่งตรงข้ามอ่ะสะพานใหม่อ่ะโหมันนวดให้พี่เจ็บมากเลย
เหรอ เหรอ
อืม
มาที่ขาอย่างเดียวเนี่ยซูมมาที่ขาเนี่ย โอ้โห โอ้ มาดู หมอตู่นวดโอ้เบาๆ โอ้ เดือนหนึ่งแล้วครับนี่ขาบวม ยังไม่ ดีขึ้นเลย
ใส่ตีนดีไง
มีบีบเส้นอีกนะ
ก็คลายเส้นนะ
คลายเส้นนะ
ใช่
เดี๋ยวเราจะจัดคอร์สสอนนวดด้วยนะ เผยแพร่เป็นวิทยาทานให้พี่น้องประชาชนได้ชมกัน ช่างตัว นครศรีธรรมราชอ่ะ ไปแอบเรียนนวดอะไรนะนวดตัวใช่ไหมนวดเส้นนวด คอบ่าไหล่นวดฝ่าเท้า เรียนไปกี่ชั่วโมงเธอ
จำไม่ได้นะแต่รู้ว่าได้
โอ้พอ
ทั้งหมดอ่ะ
ได้นวดหมดอ่ะโอ้
อืม
ก็ จะไปเปิดร้านนะเรียนจบมาแล้วเนี่ยมาเรียนตัดผมอาจารย์ใหญ่ต่ออีกเขาจะบอกว่าเขาจะ ตัดผม กับนวดเพื่อจะเลี้ยงชีพเลี้ยงครอบครัวนะ นี่นะครับคนไม่ธรรมดานะ นวดอ่ะคือได้เลย ลูกค้าเต็มร้าน ผมไม่มีเวลาตัดผมหรอกผมดูสภาพอ่ะ แล้วจะบ่นว่าเหนื่อยนะ <laughs> ก็ โอ้โห โอ้โห ก็นัดลูกค้าไปยากเลยวันนี้ก็นวดลูกค้าอย่างเดียวใช่ไหม วันอีกวันหนึ่งก็ตัดผมอย่างเดียว <laughs> หรือจะสลับกันก็ได้นัดเอามันไม่ยากหรอกการนวด
นี่ มันไม่แดง มันลงแล้วจากนี้มันบวมเห็นไหมมันลงแล้ว
ลงแล้ว
อืม
สารพัดที่จะทำเลยสารพัดทั้งดัด
เออใช่
เห็นไหม
เออใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม
ใช่ใช่
จากเมื่อกี้มันบวมอย่างนี้มันลงแล้วแต่มันต้อง นวดไอ้ บ่อยๆอ่ะไม่ใช่ว่าวันเดียว จะหายเลยอ่ะ
อืม
มันต้องแบบว่าค่อยๆอ่ะ
อืม
ช่างใหญ่ประคบนะประคบ
อ่ะ
ร้อน
เอาน้ำร้อนก็ได้ประคบน้ำอุ่นอ่ะกับผ้าแช่แล้วก็ประคบอย่างเงี้ย
พี่ซื้อลูกประคบมาเลย
อืม ไม่ต้อง ไม่ต้องซื้อลูกประคบเอาผ้าน้ำร้อนอ่ะ มีการน้ำร้อนไหมเดี๋ยวพี่ทำให้ดู
ไม่มีวันเนี้ย ไม่มีเลย ก็จะไปหาซื้อการร้อนมาไว้เดี๋ยวประคบ
อันนี้ก็ได้นี่แล้วก็นี่
อะไร
เป่ากับผ้าแล้วก็ประคบ เอาปากอะเป่าผ้าแล้วก็ประคบ
ยังไง มันจะร้อนเหรอ
ก็มันอุ่นไง
เอาไอความร้อนของตัวเอง
ใช่
ผ่านผ้า
เออ
ผมว่าพี่ปากเป่าให้ผมเลยดีกว่า เพราะพี่ก็มีโอ้พี่ก็มีไฟ
ไม่หรอก
มาดูใกล้ๆครับพี่น้องดูใกล้
อันนี้อ่ะเนี่ยอันเนี้ยมันไม่แดงนะมันลงเยอะเลย
อืมใช่
เห็นชัดเลยอ่ะ
เหรอ
อืม
อืม
โอเคโอเคเอา
เนี่ยเห็นไหม
พอแล้ว
พี่ไม่เปลวผ้าที่
นี่กำลังคายพิษออกมานะครับเดี๋ยว ดูครับกำลังคายพิษแล้วก็นวด นะครับช่างตู่นครศรีธรรมราช กับช่างอะไร
เดี๋ยว
กับช่างวิทย์นะ
คนเห็นหน้า
หมอนวดจำเป็น นะครับช่างวิทย์หมอนวดขั้นเวลา
อ่ะ
ช่างตู่หมอนวดมืออาชีพนะ
เห็นนะ
เออลงลงลง
ลงไหม
ลง
เอาถ่ายแล้ว
ไหน มันลงยังไงพี่ดูไม่ออก
นี่เห็นมุมนี่ตรงนี้มันเป็นเนื้ออยู่แล้วเป็น
เหรอ
กระดูกอยู่แล้วแม่ต้องดูเนื้อที่บวมๆอ่ะเห็นไหม
เอาหมอว่าไปเลยหมอว่าไปเลยหมอ
อย่ามาถ่าย
ครับตอนนี้กำลัง
มันจะนี่
สั่งน้ำมูกป่ะครับเนี่ย หรือคลายพิษคลายพิษ
โอ้ย อย่าถ่ายสิ
ไม่ทันแล้วพี่
ก็ยังไม่ได้เป่าเนาะ
โอเคโอเค
เอาไปทางอื่น
หันเข้ามาทางอื่นก่อนเขา อายนะเพราะต้องใช้วิชาอาคม ในการถอนพิษนะครับไม่รู้ว่าจะมีสมาธิในการบริกรรมคาถาหรือเปล่านะโอ้โห นะครับเขารีบเป่ารีบไวรีบประคบไวเลย อ๋อ
พี่ใหญ่เปลี่ยนผ้าไหมคะตัดผมอะค่ะ
เตียนค่ะ
หนาว ลูกค้าบอกหนาวมากเลย
อ่ะ ลองดู
หายหรือยังหายยัง วาบเลยวาบเย็นวาบเลย
ใช่
เบาวาบเลยโอ้โห โอ้
อืม
โอ้ โอ้เบา
มาแล้ว
โอ้
โอเค อืม